สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูกาญจนสุดา นางามในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในคลิปนี้คุณครูนำเสนอในหัวข้อ 11.9 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบในตอนที่ 2 เรามาพบกับโจทย์ปัญหาข้อแรกกันนะคะนักเรียน แก้วตาต้องการร้อยสร้อยลูกปัดยาว 16 เซนติเมตร ร้อยไปแล้ว 7 เซนติเมตร ต้องร้อยสร้อยลูกปัดอีกกี่เซนติเมตร คุณครูมีแนวคิดเพื่อหาคำตอบกันนะคะนักเรียน 7 บวกจำนวนใดได้ 16 นำมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 7 บวก จำนวนใดเท่ากับ 16 นะคะ เปลี่ยนจากประโยคสัญลักษณ์การบวกมาเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เพื่อที่เราจะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะนักเรียน คือการนำเอา ผลบวกมาเป็นตัวตั้ง นำเลข 7 มาเป็นตัวลบนะคะ จะได้ 16 ลบ 7 เท่ากับจำนวนใด แล้วเราก็หาผลลบได้เลยนะคะ 16 ลบ 7 เท่ากับ 9 นะคะ ตรวจคำตอบก็คือจะได้ 7 บวก 9 เท่ากับ 16 เขียนคำตอบได้ดังนี้ แก้วตาต้องร้อยสร้อยลูกปัดอีก 9 เซนติเมตร ต่อไปมาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ วันนี้พ่อก่ออิฐทำที่ปลูกต้นไม้สูง 9 เซนติเมตร พ่อต้องก่ออิฐเพิ่มอีกกี่เซนติเมตร จึงจะได้ความสูง 20 เซนติเมตร มาดูแนวคิดหาคำตอบกันนะคะ 9 บวกจำนวนใดได้ 20 หรือ จำนวนใดบวก 9 ได้ 20 เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ 2 แบบนะคะ แบบแรก 9 บวก จำนวนใดเท่ากับ 20 หรือจำนวนใดบวก 9 เท่ากับ 20 นะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ เพื่อเราจะได้คำตอบที่เร็วขึ้นนะคะ โดยการเปลี่ยนเอา 20 นะคะ ซึ่งเป็นผลบวกมาเป็นตัวตั้งลบ 20 ลบ 9 เท่ากับจำนวนใด 20 ลบ 9 เท่ากับ 11 นะคะ เราก็นำมาตรวจคำตอบจะได้ 9 บวก 11 เท่ากับ 20 หรือ 11 บวก 9 เท่ากับ 20 นะคะ จะได้คำตอบที่ตรงกันนะคะ เขียนเป็นคำตอบได้ดังนี้ พ่อต้องก่ออิฐเพิ่มอีก 11 เซนติเมตร ต่อไปมาดูตัวอย่างข้อสุดท้ายกันนะคะ ช่างตัดเสื้อมีผ้าผืนหนึ่งใช้ตัดเสื้อไป7เมตร แล้วเหลือผ้าอีก8เมตร เดิมช่างตัดเสื้อมีผ้ากี่เมตร เรามาหาความยาวของผ้านะคะ โดยใช้แนวคิดนี้นะคะนักเรียน ประโยคสัญลักษณ์จำนวนใดลบ7เท่ากับ8นะคะ วิธีหาคำตอบเราเปลี่ยนจากประโยคสัญลักษณ์การลบเป็นประโยคสัญลักษณ์การบวก จะได้คำตอบที่ไวขึ้นนะคะ คือ นำผลลบมาเป็นตัวตั้ง8บวก7เท่ากับจำนวนใดนะคะ ดังนั้น8บวก7เท่ากับ15ตรวจสอบคำตอบนะคะ จะได้15ลบ7เท่ากับ8ทีนี้เราก็จะได้คำตอบแล้วนะคะนักเรียน เขียนคำตอบ ดังนี้ เดิมช่างตัดเสื้อมีผ้า15 เมตรนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนคำตอบด้วยตัวเลขไทยทุกครั้งนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ การแก้โจทย์ปัญหาทำได้โดย อ่านทำความเข้าใจปัญหา วางแผนวิธีคิด ซึ่งอาจใช้การวาดภาพหาคำตอบ และตรวจสอบความสมเหตุสมผล เด็กๆเรียนรู้จบแล้ว ทำการบ้านหน้า 90 ถึง 91 หาคำตอบ การบ้านหน้า 92 ทำแบบฝึกหัดท้าทายกันนะคะ ในคลิปนี้ครูลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้าในบทที่ 12 การบวกที่ผลบวกไม่เกิน 100 นะคะ สวัสดีค่ะ